จับพิรุธแอฟทักษอรเสียอาการหนัก เจอหนุ่มกรรชัยแซวยับ มีเด็กใหม่ตามจีบ โดนจับตามองไม่น้อยสำหรับคุณแม่คนสวยแอฟทักษอร ที่มีข่าวว่าเนื้อหอมจนมีหนุ่มรุ่นน้องตามจีบ บางก็บอกว่าดาราบ้าง บางก็บอกว่าเป็นหนุ่มนอกวงการ แถมยังโดนแซวอยู่บ่อยๆ จนคนเริ่มคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องจริง และตามสืบกันให้ควักว่าหนุ่มคนนั้นเป็นใคร และล่าสุดวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ทำเอาขาเมาส์จับตากันสุดๆ เมื่อแอฟทักษอรถูกหนุ่มกรรชัยแซวกลางรายการสามแซ่บถึงประเด็นนี้ โดยหนุ่มได้ถามแอฟกลางรายการว่า แล้วแอฟล่ะ มีเด็กๆมาตามจีบบ้างไหม อยากรู้จริงๆ ทำเอาสาวแอฟออกอาการเขินจนเสียอาการ ก่อนจะหัวเราะแล้วตอบเสียงต่ำว่าไม่มี แต่ถึงจะปฏิเสธยังไงก็โดนขยี้แล้วถามซ้ำว่า ไม่มีเลยเหรอ แต่สายตาไม่ใช่ สายตาลอกแรกเลยนะ พร้อมกับหัวเราะหนัก ซึ่งสาวแอฟก็ตอบคำถามเดิมว่าไม่มีเลยค่ะ งานนี้เลยทำให้ขาเมาส์พากันจับพิรุธเพียบว่า แม่พิรุธแรงมาก แบบนี้ยังไงยังไงแล้วเนี่ย ไม่มีของแม่เสียงต่ำมาก พิรุธแล้วหนึ่งค่ะแม่แอฟ แล้วยังบอกอีกว่า หนุ่มต้องรู้อะไรมาแน่ๆ เอางานนี้สาวแอฟจะไม่มีจริงๆ หรือแอบซุ่มก็คงต้องตามสืบกันต่อไปแล้วล่ะจ้า